Good morning ค่ะ มาเจอกับสไตล์อีกแล้วนะคะ วันนี้มาแต่เช้าเลยนะคะ เอาเทคนิคดีๆมาบอกกับคุณผู้ชมนะคะ เกี่ยวกับการทำสีผมอีกเช่นเคยนะคะ ก็สีปิดผมขาวที่ไม่ต้องฟอกนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยนะคะ วันนี้จะเอาสีมาให้ดูแล้วก็จะมาบอกสูตรนะคะสำหรับใครที่อยากได้เป็นสี อันนี้คลิปนี้สำหรับสีปิดผมขาวนะคะ แบบไม่ต้องฟอก ถ้าเกิดใครที่อยากได้แบบบาลายาจหรือว่าฟอกสีอะไรอย่างนี้นะคะ ข้ามไปก่อนนะคะ คลิปนี้ไม่เหมาะกับคุณนะคะแต่จะมาบอกในวันนี้นะ โอเค สีที่จะเลือกมาในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีออกโทนหม่นแล้วก็ปิดผมขาวได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสีที่เราเลือกใช้แล้วสีที่ได้นะคะ ว่าจะเป็นยังไงแบบไหนนะคะ เดี๋ยวตามมาดูกันค่ะ โอเคนะคะสีที่แบบหลายคนบอกว่าสีเบอริน่าที่พูดถึงคือ A2 และ A38 นะคะ ตัวนี้คือสี A2 นะคะ ส่วนตัวนี้คือ A38 นะคะ เราเอา2สีนี้มาผสมกันนะคะ หลายคนก็จะสงสัยว่าแล้วมันจะได้เป็นสีอะไรนั่นเองนะคะ เดี๋ยวสไตจะเอา result หรือว่าผลลัพธ์มาให้ดูนะคะ ว่าสีที่ได้คือสีอะไรถ้า2สีนี้ผสมกันนะคะ สีที่ได้ก็คือสีนี้ นะคะ นี่คือสีที่ได้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องฟอกนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูพื้นผมด้วยนะคะ ว่ามีความแดงมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ที่สำคัญเคยผ่านการทำเคมีมาแล้วกี่ครั้ง เกล็ดผมเปิดเยอะน้อยแค่ไหนแบบนี้นะคะ มันมีผลพวงเกี่ยวกันหมดเลยนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าผมที่มันไม่ได้แดงมากแล้วลงสองสีนี้ไปนะคะ มันก็จะติดหม่นเขียวนะคะ แต่ถ้าเกิดผมที่มีความแดงพอประมาณหนึ่งนะคะ แล้วก็ลงสองสีนี้เดี๋ยวสตาร์จะมาบอกส่วนผสมนะคะ ว่าใช้ยังไงนะคะ สองสีนี้มีสูตรผสมนะคะ ใช้แค่สองสีนี้นะคะ ก็คือ A38 นะคะ แล้วก็ A2 แบบนี้นะคะ มีส่วนผสมของเขานะคะ ที่จะทำให้ได้สีแบบนี้นะคะ ก็คือสีที่ใช้นะคะ อันนี้1ส่วนนะคะ แล้วก็อันนี้4ส่วนแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ไฮโดรเจนนะคะ 12% หรือว่า 9% ก็ได้นะคะ ส่วน 9% เนี่ยแนะนำให้ใช้ตรงโคน 12% ใช้ตรงปลายแบบนี้นะคะ หรือว่าใครจะใช้อีกเซตหนึ่งที่เป็นไฮโดรเจน 9% ตรงปลาย แล้วก็ 6% ตรงโคนแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดไม่อยากให้โคนมันสว่างมากนะคะ ก็คือใช้2ตัวนี้เลยนะคะ ผสมกันแบบนี้เนาะ สีที่ได้ก็จะออกแบบแนวน้ำตาลหม่น อันนี้ในกรณีที่เราไม่ฟอกผมนะคะ หลายคนแบบว่าพอสตาร์บอกไปนะคะ ก็จะสงสัยว่าสีที่ได้มันเป็นแบบไหนนะคะ ก็คือ ถ้าเราเอาสีนี้ลงอย่างเดียวมันปิดผมขาวแต่มันจะไม่ได้สีแฟชั่นมันจะออกดำนะคะถ้าเราลงสีนี้อย่างเดียวสีเราก็จะออกแค่แบบมนๆนั่นเองนะคะไม่ได้ปิดผมขาวนะคะมันแค่แบบออกน้ำตาลมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาสองสีนี้ไปผสมกันทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือขึ้นอยู่กับไฮโดรเจนด้วยนะคะไฮโดรเจนคือส่วนสำคัญนะคะที่ทำให้สีระดับความสว่างของสีนะคะแล้วก็ประวัติการทำสีผมเดิมอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็มีส่วนสำคัญนะคะกรณีที่ใครทำผมที่ใช้แชมพูแบบพวกแชมพูโอเคหรือว่าแชมพูอื่นๆที่เป็นแชมพูปิดผมขาวเทคนิคนี้อาจจะไม่ได้ผลนะคะคุณก็ต้องทำการล้างสีออกก่อนนะคะสตาร์มีเทคนิคการทำ bleach bath ในการล้างสีผมที่ใช้แชมพูปิดผมขาวมานั่นปิดผมขาวมานั่นเองนะคะก็ลองเข้าไปดูได้นะคะในลิงก์นะคะมีรู้สึกมี2สูตรนะคะสูตรหนึ่งก็คือใช้ bleach bath อีกสูตรหนึ่งก็คือใช้พวกแบบสี color remover นั่นเองนะคะ2ตัวเนี้ย ใช้ได้ผลแน่นอนนะคะไม่ว่าคุณจะทำสีที่เป็นปิดผมขาวติดหนึบมายังไงก็ช่างนะคะตัว bleach bath เนี่ยมีความอ่อนโยนต่อเส้นผมคือการใช้ผง bleach ผงฟอกนะคะบวกกับไฮโดรเจนนะคะแล้วก็แชมพูแบบนี้นะคะไฮโดรเจนที่ใช้จะเป็น 6% หรือว่า 9% ก็ได้นะคะอยู่ในลิงก์ด้านล่างนะคะถ้าคุณอยากจะรู้เทคนิคนะคะก็คือง่ายมากๆสตาร์ทำไว้ให้ทุกขั้นตอนเลยนะคะสามารถที่จะค้นดูกันได้นะคะสตาร์ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะคะไม่มากก็น้อยสำหรับใครที่กำลังมองหาสีที่ปิดผมขาวแล้วก็อยากให้มันออกมาโดยที่ไม่ผ่านการฟอกแบบนี้นะคะแล้วก็สีพวกนี้นะคะสามารถที่จะเรา adjust หรือว่าเขาเรียกอะไรปรับระดับความเข้มความอ่อนได้ด้วยการ ลงสีสองสีเนี้ยใช้สูตรที่แตกต่างกันถ้าเราอยากให้มันเข้มมากหน่อยเราก็จะใส่สีเบอร์เข้มเยอะหน่อยแต่ตัวเนี้ยจริงๆแล้ว ถ้าเราไม่ผสมอะไรเลยมันก็ออกมาเป็นเหมือนผมดำเลยนะคะ เดี๋ยวอีกนิดนึงอยากจะบอกต่อนะคะเวลาเราทำผมปิดผมขาวโดยใช้สีดำเลยเนี่ย สีดำกับสีขาวมันตัดกันมากๆนะคะเวลาเราทำไป2อาทิตย์เนี่ยโคนที่ขาวๆเนี่ยก็จะขึ้นมาแล้วก็เห็นได้ชัดนะคะเหตุผลทำไมถึงอยากจะแนะนำให้ทำสีที่สว่างขึ้นมาอีกนิดนึงเพื่อที่เวลาผมขาวขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่ตัดกันเลยแบบนี้นะคะเราก็เลยแบบอยากจะแนะนำสีที่มันเป็นสีแฟชั่นด้วยนะคะเทคนิคก็ง่ายๆมีหลายๆสีนะคะที่สตาร์บอกสูตรไว้ในช่องนะคะโดยที่ ทำแบบไม่ฟอกผมนะคะผมก็จะได้แบบไม่ถ้าจริงๆการฟอกผมก็คือเป็นการทำสีชนิดหนึ่งเป็นการที่เราดึงเม็ดสีผมเดิมออกนะคะจริงๆไม่ได้มีความเสียหายอะไร การเสียหายในการฟอกสีผมก็คือช่างไม่มีความชำนาญในการฟอกสีผมแล้วก็ที่สำคัญคือเราไม่รู้ว่าต้องผสมยังไงวิธีการลงนานแค่ไหนต้องแบ่งช่อยังไงแล้วก็ทิ้งเวลานานเกินไปนะคะมันก็เลยทำให้ผมที่ฟอกเนี่ยมันเสียมันขาดแล้วก็บางคนไม่รู้ว่าต้องบำรุงยังไงบำรุงก่อนบำรุงระหว่างทำหรือว่าบำรุงทีหลังดีนะคะอันนี้สตาร์ก็มีเทคนิคดีๆนะคะเกี่ยวกับการฟอกสีผมทำยังไงให้ผมยังคงสภาพดีแล้วก็ไม่ขาดนะคะก็อยู่ในลิงก์เหมือนกันนะคะก็ลองกดเข้าไปดูได้นะคะเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะคะ สิ่งที่อยากจะแนะนำนะคะก็คือวิธีการทดสอบการแพ้ก่อนทำสีผมนะคะแล้วก็วิธีการดูแลก่อนทำสีผมนะคะดูแลเส้นผมระหว่างการทำแล้วก็หลังทำนะคะอันนี้ก็เป็นคีย์หลักนะคะที่เราต้องใส่ใจและก็ดูแลนะคะทำให้ผมของเรายังดูสวยแล้วก็สุขภาพดีนะคะแม้ว่าผ่านการทำเคมีมาหลายๆครั้งก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีตัวบำรุงตัวดูแลนั่นเองนะคะเทคนิคต่างๆจะอยู่ในช่องนี่แหละคุณก็จะลองไปหาดูแล้วก็ลองศึกษาดูได้ถ้าใครไม่เข้าใจยังไงหรือว่าหาไม่เจอยังไงนะคะก็ส่งข้อความเข้ามาได้นะคะส่งคอมเมนต์มาถามได้หรือใครที่ทำสีผมแล้วรู้สึกไม่โอเคเลยมันไม่ได้เหมือนที่ต้องการนะคะก็ส่งรูปไปให้วิเคราะห์ได้นะคะที่เพจ Starbeauty Brighton นะคะใน Facebook เนาะเดี๋ยว Star จะขึ้นเพจไว้ให้ตรงนี้นะคะแล้วก็เจอกันใหม่ใน Starbeauty Brighton ในคลิปหน้าเนาะวันนี้ Star ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะวันนี้ก็เอาเทคนิคนี้มาบอกแล้วก็เทคนิคการดูแลเส้นผมเล็กๆน้อยๆเนาะหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้ความรู้จากคลิปนี้นะคะไม่มากก็น้อยยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ Star ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์แบบนี้นะคะถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ